แต่เช้าบอกให้พักก็บ่พัก
หาพัก
ข้าวบ่ได้กินช่ำมาจักอันนี้บ่
พักแต่ตอนกินข้าว กินข้าวประมาณ4-5 คำแล้วพักมา
แม่นบ่ เทื่อบ่นี่นะเปียกๆนี่บ่ซาแซ่
อืม
ป้อเสือจนเปียกเลยเนาะเฮ็ดเป็นขี้เนาะนี่
เปียกๆหันซัก
สวนกล้วยก็จนแปลนเบิดเพิ่นเฮ็ด บอกให้พักผ่อนหน่อยเด้อ
อืม
บ่ให้เพิ่นเฮ็ดน้อยๆ ว่ามื้อใด ค่อยเฮ็ดไปว่ะ
แต่ว่าดีมันดินอ่อนอยู่เนาะ
แม่นพี่น้อง
เอาบัดนี้ไปหน่อยเปิดภาพเปิดกล้องมา มาฮอดจอดถึงเป็นที่เฮียมห้อยเด้อพี่น้องเนาะ มาเห็นรถก็มายังอันนี้พี่น้องเนาะ ทางเฮือนน้องแช่ เป็นจ้องกว้างบัดนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ยมายังอันนี้เนาะ ว่าบุญนี่ตั้งนิสัยบ่ดีเนาะมามั่งเฮือนมั่งชานเพิ่น โอ้ยพี่น้องเอ้ยช่างเป็นแท้นี่ ตกใจเบิดข่อยกันเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวจัง เอาไปถามพูดคุยน้ำกันหากมาฮอดจอดถึง สำหรับทางหมู่เสียงกับพี่น้องเนาะตอนนี้เป็นเวลาประมาณ3 โมงเนาะบ่าย3 โมงแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ เดินทางออกมาแต่บ้านก็ประมาณ11 โมงมาฮอดพี่ก็3 โมงพอดีเนาะพี่น้องเนาะ เอา ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อเนาะ กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนนะพี่น้องเด้อเนาะ พบพ้อกันคือเก่าคือเดิมกับบ่เสียงพี่น้องเนาะช่วง
เก็บยาขวดเลยนะ
3 โมงนี่แหละพี่น้องเนาะทาง
ยาขวด
ทีมงานก็กำลังเดินทางมาเนาะทางบ่เสียงจวดเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้กันเนาะ เนาะเอามีแต่ว่าพุ่นละพี่น้องเอ้ยเข้าไปเบิ่งไปชมน้ำกันบัดนี้เป็นนี่ได้นี่เนาะ คักแน่เนาะนี่
เด้อมาเด้อเด้อซอยกันเด้อ
เฮ้อ
ใช้เฮ็ดแต่คนเดียวดิ
<laughs>
ยังบ่ได้ขึ้นมาฮอดบ่
โอ้
โอ้ยเนาะ พี่น้องเอ้ย อุ้มคุดนี่มาเอาได้ ทีมงานเอ้ย
เอาตอนเฮ็ดเวียกนี่แหละเนาะ
ตอนเวียกมา <laughs> สวัสดีพี่น้องเอ้ย
โดยเอาทาง บ่บุญแล้วก็ทางน้องแช หรือว่าสาวแชเนาะ หรือ
แต่เช้าบอกให้พักก็บ่พัก
อื หาผัก
ข้าวบ่ได้กินซ้ำบ่จักอันนี้บ่
พักแต่ตอนกินข้าว
<laughs>
กินข้าวประมาณ4-5 คำแล้วมัดออกมา
แม่นบ่เบิ่งหา ขออนุญาตถามสัมภาษณ์เบิ่งก่อน บ่ได้กินข้าวเลยบ่
กิน
เออ
<laughs> ไม่ได้กินข้าวก็หิว
ยิ้มตลอดเนาะเพราะว่าชาวลำเพ็ญชองมาจักนี่วันนี้
อืม ยิ้มตลอด
ดีใจ
แต่ว่านอนบ่หลับซ้ำจักคืนนี่เนาะ
เนาะ
ไปนอนอยู่บ่เพิ่นเป็นห่วงอยู่เดะ
เออ <laughs>
รักผู้ใหญ่เพิ่นเป็นห่วงย้านดีใจจนเกินไปแหละนอนบ่หลับ นอนอยู่บ่
นอน
ดีอะ
คักแน่
ฮักก็ฮื้อลือวังเช้านี้บ่เที่ยงเลยข้อยก็จวดอะลี
เฮือนนี่ได้
แม่น
ฮื้อมื้อนี้แล้วก็ ขุดเลยมื้อนี้ก็เนาะ
แผนข้อยน่ะ ที่ว่าสิ เจาะน้ำก่อนมื้อนี้น่ะ บาดสายเจาะเราบัดนัด เลื่อนบัดนี้
เดินอีก
เลื่อนก็เลยห่วย ระหว่างรอน่ะใส่ตัวนี้เด้อแล้วว่ะ
เพราะว่าจังใดก็ต้องได้ลื้ออยู่แล้วเนาะ
แม่นต้องรื้ออยู่แล้ว ข้อยเฮ็ดบ่พอ30นาที
บ่ำบ่ำเลยบ่
เพราะว่ารื้อน้ำแน่แล้วก็
<laughs> อืม
เราเอาไม้ค้ำออกแล้วเสามันล้มเองแล้วนะ ปลวกมันกินไปเด้
เพราะว่าเสาเฮือนเนาะมันไปเบิดแล้วเนาะ
แม่นเสามันไปเบิดแล้ว
เออ โอ้ยเนาะ
เออ
สิได้เฮือนใหม่แล้วบัดนี้เนาะ
เด้อ
มากันจักคน
เพราะว่า มาเบิดคือเก่าเลยขาดแต่ทั้งบอดี้รอบนี้
ลุงเฮิมบ่าวยามบ่าวตูน
แม่น
ครบทีมเนาะ
เลย
ขาดแต่ทางบ่ลีเนาะ
ทั้งบอดี้
ทางบ่เตียงเนาะ โอ้ดีแล้วสาพี่น้องมาซอยกันเนาะ เพราะว่าหนักหน่วงอีหลีเมื่อกี้ก็เอื้อยเพิ่นก็มา
อ๋อเอ้ยเจ้าหั่นบ่
โดย
เอ
เอื้อยเฮาอยู่บ้านชะมว
อใช่เราเมื่อแล้วบ่ซะ
เมื่อแล้ว
เมื่อแล้ว
มาแล้วเพราะว่ามาขนไม้ซอยกันทางกันนะ
โดย
มาแล้ว
โอ้มางเฮือนมางซานนี่ได้เนาะ จับย่อยช่อยกันแบ่งเนาะ ผู้
ให้เป็นกองฟืน
กองพื้นกอง
นี่แล้วเสียดมือไข่น่ะ มือไข่อันก็เซาย้อนตัวนี้แล้ว
ที่ว่าอันตอนนั้นบ่
โดย
เป็นงอดตอด
เออ มีงอตอน <laughs> โอ้เนาะ
<laughs>
เออ
เออได้ออกแรงงานได้บ่เนาะผู้เหือบ่นี่นะเปียกๆนี่บ่ซอแซ่
อืม
ป๊อสื่อจนเปียกเลยเนาะเฮ็ดเต็มที่เนาะนี่
เปียกๆหันซัก <laughs>
สวนกล้วยก็จนแปลนเบิด เฮ็ด บอกให้พักผ่อนแหน่เด้อหากแต่มื้อนี้ก็มันบ่แดดเนาะ
โดย
เพิ่นบดให้จบเจือ
โดย
ซั่นโอ้เป็นลมเป็นแล้งไปพี่น้องเนาะ ช่วงเฮ็ดเวียกงานเพิ่นก็บดให้
ขึ้นมานี่คือว่าบดเนาะ
นะ
เออ
อยู่ลุ่มแดดบ่
ป๊าโธ่ โอ้ยย่านรถระเบิดอยู่
เพราะว่า ขึ้นมานี่มันจุดสูงเนาะมันสูงมันภูเนาะ
อยู่มุมสูงคันสิเว้าก็อยู่ภูเนาะก็ได้ยิน
หากอยู่ช่วงเชฟโปนก็แดดได้แต่ขึ้นมาบีบครึ้ม
จังหน่อยฝนตกได้นี่เนาะเบิ่งนี่
แม่น มันคือสิบ่ตกบ่เชียงไงเบิ่งทรงนี่
โอ
แต่บ่ตก้ใส
เอาเนาะ
่ ก่อนคือเรือนนี่ใหม่เด้เนาะ
<laughs>
<laughs> และไม้ตอกของน้ำก็กำลังมาว่าเชียงเลยตะกู้ตะกู้ตะกู้
ตุกู้ตุกู้ บอกให้เพิ่นแน่เนาะเดี๋ยวปิดคอมเมนต์ข่อยได้นี่
คอมเมนต์นะขนาดขึ้นมาเมื่อกี้ก็เรียบร้อยบ่
เดี๋ยวพี่น้อง
พี่คอมเมนต์บ่
คอมเมนต์นั่นกะ
แล้วไม่กำลังมา
โธ่เนาะ ไม่หยังกุกเรียแท้นี่บ่
4 เมตรบ่เชียงเลย
4 เมตร 2 ชั้นบ่บ่บุญ
แม่นสองชั้นเป็นทรง ถ้ามันใกล้หัวก็เห็นนั่งตรุมตารางกันแล้ว
หม่องตารางก็ หม่องนั่งเล่นเนาะ
เออ
อันสิเว้ากัน
คล้ายๆ ทรงคล้ายๆเรือนน้องโฮยองนั่นแหละเนาะลงตาราง
เห็นอันแบบได้บ่เฮ็ดแบบได้นี่บ่บุญ
เรือนน้องเบียง ที่จะไปมันข่อยสุดเลยเด้ เฮ็ดแบบนั้น
โอ้ได้แบบนั้นกัน
แม่น
ป๊าโธ่
แล้ว
คุ้มแล้วเจ้าบ้านนี่นะมันจะได้ไปซั่นนะ <laughs>
มีไปเผยเอารูปภาพมันเบิ่ง
เห็นว่าจะเห็นนะว่ารูปภาพนะรูปภาพเพื่อน
เห็นไหม
เห็นแล้ว
เออ
ข่อยมาอยู่นี่ก็3-4มื้อแล้วยังบอกกับเราบ่เข้าใจปานใดอยู่
เรามีแต่หัวเนาะ
เราบอกบ่เข้าใจแล้วเราสิมันบ่จักแนวสิตอบเราแล้วเราหัว ขนาดข่อยดึงสายไฟน่ะ ดึงแต่สายไฟแต่บ่ต้องย่างก็ยังยาก
บ่ได้แตกต่างกับอันฝรั่งกับอันนี้ยังก็กับลาวเข้ากันใหม่ๆบ่
เป็นเดียวกัน
แบบบ่ฮู้ภาษากันเนาะอันนี้คือกันแหละนี่กะ
เลย
บ่คือเราสิจะค่ายก็มันกลายเป็นหัวเราหั่นน่ะเนาะ
ตลกไปหมดเลยบ่
โอ้ยเราไง ช่างมันกำลังเริ่มมาเนี่ยบ่เสียงเลยเนาะกำลัง
เนาะแม่นแน่นี่เนาะ
สิมากบมาหยังไว้นี่แหละมามื้อนี้ช่างก็เราก็เริ่ม กะเกียมเนาะไม้ก็มาอีกมื้ออื่น
โดย
มันยังบ่ครบเนาะ มาแต่ส่วนหนึ่งก่อนส่วนสำคัญ
แต่ว่าจุดที่ว่า จะปลุกนี่คือ
ตอนเก่า
หม่องเก่า
แม่น
ข้างหลังเพิ่นเป็นห้องครัวเนาะ
แม่นอาจจะฮอดประมาณแถวนี้แหละ
ครัว
ห้องครัวแถวนี้ ห้องน้ำสวนผักนะ
โดย
จงเว้นไว้ให้เพิ่นปลูกผักปลูกหญ้าแนว
ปลูกผักปลูกหญ้าเนาะอันเจ้าน้ำ อยู่
เจาะเดี๋ยววุ้นสิว่าเจาะอยู่หั้น
มุมท้ายเพิ่นบ่
อยู่มุมแม่น อยู่มุมเวลาเรารดผักรดหญ้าหยังก็สบาย ห้องน้ำนี่ก็ส่วนหลาย FC เพิ่นว่าอยากให้เฮ็ดอยู่กับเรือนว่าซั่นเนาะ
ห้องน้ำบ่
ยากเด้เฮ็ดกับเรือนเนาะ แม่น จักจั่งสิ
มันก็ ถามว่ามันก็มี ข้อดีข้อเสียเนาะ
แม่น
ข้อดีแน่คือว่าบ่ต้องไปทางใด
บ่ต้อง ออกไปไกลหั้นนะมันก็บ่ได้ไกลปานใดดอกก็หลังบ้านนี่
แต่ว่าถ้า
เดี๋ยวเราอ้อมรั้วอ้อมหยังก็สบาย
เฮ็ดแยกนี่ก็มันก็สิได้แยกส่วนแล้วก็งบก็เสียเพิ่มอีก
แม่น
แต่ว่าที่เฮาต่อคอนออกไปเฮ็ดห้องครัวคือเฮาเฮ็ดที่ผ่านมานี่ก็
แม่น แม่นๆ
แต่ว่าเรื่องของน้ำมันก็ขึ้นในห้องในครอบครัวเราได้เราต้องรักษาสะอาดได้เนาะมันติดในเฮือนซาน
เออ
เริ่มเดือนมังกรเป็นหยังเนาะหลังจากเพื่อนเราตั้งสำเร็จเสร็จสิ้นนะ
ไล่เฮือนก่อนเนาะจังว่ากัน
ได้เฮือนทรงได้ทรงเฮือนก่อนแล้วก็เราจึงเบิ่ง
ลงทรงเฮือนสร้างแบบว่าสิเอาจังใดอีกเทื่อนึง
เป็นเฮือนตั้งก่อนเราจึงคิดไอเดียออกนะพี่น้อง
อืม
เฮ็ดทีละขั้นตอนไปก่อนเนาะ
อืม
<laughs> FC แฮงว่าโอ้ยบุญเอ้ยว่ะ เว้าไปเลยแท้นี่เอามันได้อย่างหนึงก่อน <laughs> เอาก็เว้าเพื่อไว้นะพี่น้องเราก็ต้อง
<laughs>
เพื่อ
วางแผนเนาะ
ว่าอนาคตวางแผน
เราบ่วางแผนไว้เราก็บ่รู้ได้พี่น้องเอ้ย
มัน คือเฮาวางแผนได้ดีแล้วเฮาได้บ่ได้นี่ก็มันบ่ได้เสียหายหยังเพราะว่ามีการวางแผนนี่คือดีสุดแล้วสำหรับบ่เสียงได้ ใช้ลูกสาวเด้ซะไปอยู่นำไผ
นอน นอน
นอน
เด้อ
เออ โอ้เป็นนี่ได้แต่ทั้งมีตู้เราดีใจอยู่บ่ แม่เจ้า
<laughs> มันได้
ฮะ
ยัง
ดีใจอยู่บ่แม่เจ้า
เฮาดีใจ <laughs> เฮาดีใจเฮาทุกข์ยากบ่มีเฮือนเฮาดีใจ
โอ้สิไล่เฮือนแล้วบัดนี้เนาะ
เด้อ
เอ้าเว้าเรื่องแล้วก็สิไปนอนอยู่ไสมื้อแลงนี่
นี่แหละกำลังอันนี้กำลังเคลียร์พื้นที่ให้แล้วแล้วก็ช่วงแลงๆค่ำๆแล้วก็สิเคลียร์ตรงหม้องนั้นบัดนี้แล้วก็สิเด้หม้องกระตูบพู้นเด้ น้าบ่าวเพิ่นเฮ็ดไว้ให้ท่าแล้ว
ต่อจากเฮือนเขาเจ้าบ่
แม่นต่อจากเรือนน้าบ่าวเลานั่นล่ะ
อ๋อ
แล้วก็สิเอาเตียงปูอยู่หั้น
มันสิ นอนอยู่หั่นก่อนเนาะ เออ
คือบ่ว่าสิปลูกกระตูบอยู่แถวนี้ แต่น้าบ่าวเพิ่นว่าโอ้ยเฮ็ดต่อจากเรือนข้อยก็ได้แล้วว่า
คือบ่ปุ อืม
เราแบบว่าอยากให้หลานอยู่ใกล้อะนะประมาณมันจั่งบ่ยากเราว่า มันบังลมบังหยังแหน่นี่เรือนเราหั้นนะ
โดย
เราก็เลยตามใจน้าบ่าวเพิ่นเพิ่นก็เป็นห่วงหลานเพิ่นแหน่พี่น้อง
อื
เพิ่นเฮ็ดให้
ม
จังว่าจั่งเคลียร์พื้นที่หม้องอยู่หม้องนอน
มันยังอีกหลายอย่างอยู่ดอกอันนี้เนาะ เครื่องของด้วยอีกเลย
ยังหลายอยู่พี่น้อง
ต้อง
ข้าวสารอาหารแห้งยัง
เตรียมไว้เนาะมัน แล้วก็เพื่อเราจะได้เฮ็ดเฮือนซานแล้วโอ้มันก็ใช้หลายเวลาหลายมื้ออยู่เด้เนาะ
โอ้
เพื่อเพิ่นกบเพิ่นหยังไม้อีกก็บ่แม่นง่ายเนาะ
น้องเดือนนะ สร้างเพิ่นออกก็ เว้าเผื่อไว้ก็ประมาณเกือบ20มื้อพู้นแหละเรา
20มื้อเนาะ
เผื่อไว้เราอะบางเทื่อก็บ่ฮอดนะ สร้างเพิ่นเว้าเผื่อไว้ซื่อๆก็เลยบอกช่างเพิ่นนำแหน่ก็บ่ต้องฟ้าวเนาะ ฟ้าวหลายก็มันคู่ต่อมือไป
มันก็งานแต่ว่ามันบอกมางามเนาะ
มันไวหลายงานไวแต่คือเราเห็นนั่นแหละงานไวมัน บ่มาตรฐานเนาะ เป็นช้าๆแล้วก็ดี
แต่ช้าแต่งานเนียนนั่นสุดแล้ว
แย่งซ้ายแย่งขวา
เนาะ
เป็นไดการเดินทาง
การเดินทางก็บ่ได้พักเลย
บ่ได้พักเลยเนาะ
เหยียบเลยมาบุญได้11 โมง
เห็นแต่คลิปบ่เชียงก็เข้าแต่โรงหมอพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้นี่ก็แต่ว่าหากใครอยู่ในนึงก็แล้วบัดนี้ก็ ใครอยู่
ไปแล้วบ่
ดีขึ้นเรื่อยๆแล้ว โอ้ความเจ็บความไข้ เนาะ มาแม่มาขุดแม่บัดนี้ มาบุกเบิกแม่ฮะ
เมื่อย พักผ่อนก่อนเมื่อย
เอ้ยยังบ่ทันได้เห็นมาชังเมื่อยเลยแม่นบ่นี่ บ่
เออ
โอ้
ไปแล้วแถวบอลเพิ่นสินอนมาเบิ่งเนาะ
เลยอ่ะมาพี่ก็ได้สาวแซ่
พี่น้องแท้
มาพาพี่พาน้องเบิ่งใช้เจ้าสินอนอยู่ไสน่ะ นอนอยู่หม้องใดน่ะ
นอนอยู่นี่
โอ้นี่เครื่องของเนาะนี่เนาะ
เลย
ข้าวสารเนาะ
เลย
บ่เชียงจับเบิ่งเบิ่ง
อันนี้แล้วเขาว่าสิมาถามแล้วนะ
ข่อยโอ้หนักอีหลีเขาก็คิดว่ามันเป็นโยมเป็นหยังเนาะ เป็นโยมเป็นหยังบ่แม่น ทองจักหัวเนาะ เออ พี่น้องเอ้ย
หายากหายากอันนี้นะ
หายากนะ กระโตกช่วยเข้า
ตกช่วยเข้า
เนาะ
ใช่นะนี่บ่
เลย
หม่องนอนนี่เนาะ
เตียงมาเขาก็สิขุดมันคือ
เลย
โอ้เราสิให้ขุดอยู่บ่
ไปขุดอยู่น้าบ่าวเพิ่นโอ้ใจดีหลายว่าเชียงเลย ยอด
ใครอยู่ดอกซะเนาะต่างคนต่าง
น้าบ่าวเราเอง
เห็นดีความงามนำกันเนาะ
ขุดแล้วน้าบ่าวเพิ่น
เตียงมีซองกันบ่
แม่น ทีนี้ว่าเขาสิแก่มาแต่บ้านอันนึงแต่ว่า รถบ่จันต้องเต็มก่อนน่ะนะก็เลยบ่ได้แก่มา ก็เลยเอาเตียงน้าบ่าวเพิ่นนี่
ตัวนี้กับตัวนั้นนะเนาะ
แม่น
เลย
โอ้ต้องมาแปลงนี่เด้นี่เนาะจังน้อยนี่มันจะทำมืดได้
ช่วงน้าบ่าวมาจังให้เราซอยเฮ็ด
ใครอยู่หน้าบ่าวก็ เบิ่งแยงเห็นดีน้ำอยู่เนาะ
สุดได้บ่เสียงเลยเนาะข้อยตามข้อยที่เห็นมานี่ แบบว่าเรา นิสัยดีหั้นนะเนาะมีน้ำใจ มีตรงย่องคนในพี่น้องเพิ่นก็ครับนี่คือพี่น้องเห็นนั่นแหละ คือฟืนไฟหยังนี่เราขึ้นไปต่อให้เบิด
พร้อมซอยเนาะมันที่ว่าว่า โอ้น้าบ่าวเจ้าดีอยู่บ่
โอ้ย
ฮะ บ่น้าบ่าวเจ้าน่ะเป็นคนดีอยู่บ่
คนดี
เด้อเพิ่นซอยเจ้าหยังแน่นี่
เอาใจ
ฮะ
จัก
โอ้ยบาดนี้พี่น้องเอ้ย
เอาไม่จัก
เอาไปพุ่นก็ได้สาๆให้ไป
เดี๋ยว
ดีใจหลายเนาะ
เดี๋ยว
เอาพี่น้องเอ้ยมาแบบรีบๆแน่ก็ แนวกินแนวยากเพิ่นอาจจะมีครบอยู่ดอกเนาะเป็นข้าวน้ำซ้ำปลา หลายสิ่งหลายอย่างอยู่ดอก ปูสร้างกันเนาะ ครบไหมพี่น้องเอ้ยแตกครบ เนาะ อันนี้แด้นี่เนาะขุดบุกเบิกเนาะ
แม่นคอยเฮ็ดไปมา ผมจัดหน้าดินแล้ว
ใช่จกนะขุดเบิ่งอยู่ฮะ
ลองเบิ่งน้องแชร์โตเบิ่ง
โชว์ พลังเบิ่งอยู่หาว่าเหือออกยังบ่เห็นเฮ็ดเวียกอยู่
เอาบ่
แม่นบ่เนาะ
อดเอา
โอ้แม่นยังบ่จกงามแท้เนาะ
<laughs>
มันสิว่าแถวนี้ต้องขุดบ่ได้นะบ่บุญเนาะ
แม่นเกี่ยวลงหมด
ขุดไล่เจินปั๊บระรับเนาะ
เกี่ยวแล้วก็คอกมันแล้วก็ ไปปูพุ่น
เห็นอันนี้คลองมาแต่โรงเรียนนี่เนาะ
แม่น
มันไหลลงไปพุ่นเนาะ
มอยมันเข้าหน้าเฮือนแล้วเอาสิหาคอกมันเลย ยังมีหลายอยู่ปรับเพิ่นนี่ ปรับหน้าดินก็บ่แม่นง่ายเลย
โดย มาโดด ตัวเป็นโด่งเลยเนาะโอ้ว่าบุญนี่เฮ็ดแล้วนี่วะ ผู้แลต้องขุดแต่เทิงพุ่นไหลมาเนาะ
แม่น
ไหลเจินเจินมาแล้วเจ้าจึงคอยเคลียร์
อืม
ว่าให้เพิ่นเฮ็ดน้อยๆว่ามื้อใด คอยเฮ็ดไปว่ะ
แต่ว่าดีมันดินอ่อนอยู่เนาะ
แม่นพี่น้อง
ดินบ่ได้แข็ง
คือว่าแล้วผู้หญิงถ้าเฮ็ดเวียกหลายก็คือว่าแล้ว มื้อใดบ่เมื่อยจั่งเฮ็ดว่ะ บางอันนี้บอกตั้งแต่เช้าเด้ตั้งแต่ม้างเรือน
เฮ็ดแต่เช้าผมบอก กินข้าวนิดนึงแม่นต่อเลย
มกกระมุมอยู่แถวสวนกล้วยไป
โอ้
ว่าย้านมันเมื่อย
โทษดีเนาะอันนี้เนาะ ระวังเด้อจกร้อนนะฮะมันบ่ร้อนบ่ เอา เฮ็ดเด้อเฮ็ดเด้อนี่แน่เนาะ
อือฮึ
แล้วอันนี้ คันสิว่าคันสิเว้าก็แบบ ยกตัวอย่างก็ จากวังคูนน่ะมานี่เลยบัดนี้เนาะ
แม่น จะเอาคูนแล้วแบบนี้เลย
เพราะว่ามีหลายหลังเลยพี่น้อง ทั้งน้องออนนำว่าซั่นเนาะ นั่นก็
ออนว่าน้องออนนี่มื้ออื่นบ่
น้องออน น้องออนแล้วก็ทั้งลุงเฮิมกับเพื่อนชาวยายเนาะ
แม่น
สองสามหลังถือว่า โอ้ยกย้ายมาพี่บัดนี้พี่น้องคันสิเว้ากัน
แต่ว่า FC คอมเมนต์นี่
เคลื่อนย้าย
จากวังคูน มาเปรียบเทียบกับบ้านซะแล้วนี่ นิสัยคนแตกต่างกัน
นิสัยใจคอ
นี่สามัคคีนะ เฮ็ดเวียกอีหยังนี่ รู้มาโลด
อันคือม้างเฮือนนี่เพิ่นมาซอยบ่นี่กะ
มาช่วยเขาบอกว่าเป็นพี่น้อง4 คนเด้อ
มาบ่เลย
มาได้ใช้เป็น10
บ่ มาบ่เลยบ่น้องแช เอ้า
ก็เลยว่า
เจ็บคอ
มันแตกต่างกับบางคู่หลายเนาะ
เนาะ
บางคู่นี่ก็น้อยนักเลยเฮ็ดอยู่เนาะ
บ่สิ่งที่เฮาเห็นนี่ส่วนหลาย มีแต่เฮ็ดแบบครอบครัวนั่นกะ
อันนี้คือว่าแล้วบ้านมันถี่กันแฮงเลย ต่างกับบางคู่นี่แหละ บ้านมันห่างกันเด้
โดย
ครับอีกอย่างเขาก็คนบ่หลายแน่ ตามพี่น้องเพิ่น คอมเมนต์มาว่า
แม่นๆเนาะ พอแล้วก็กินข้าวกินน้ำเด้อบ่ท่านเจ้านะ
กินแล้ว
ได้หยังกินนะ
บอกคนได้ยัง กินยัง
กินนะ
ฮะ
กิน
แม่นหยังเนาะบาดนี้
กินยังบอกบ่เชียงเบิ่งจะกินข้าวกับหยัง
เจ้ากินข้าวกับหยัง ได้หยังกิน
กินแต่ เลียบ
ฮะ
เรียบ
เลียบ
เลียบ
ลาบ
เนี่ยกินแต่ลาบ
เลียบนี่คือลาบสิ้นนี่บ่ โอ้เพิ่น
ลาบชี
กินลาบ
ฮ้องเรียบเนาะ
มาบุญซื้อ
ลาบด้วยเนี่ยลาบชี
เนอะ
ลาบงัว ลาบชีงัว
ใช่เจ้าอันลองเว้าเบิ่งอยู่หาลาบสิ้น
ลาบชีน
เราเพิ่นฮ้องแลบเนาะ
แลบ กับซีนหมู
โดย
ซีนหมูพันปี
เพราะว่ายังบ่ทันได้กินข้าวบ่เชียงว่าสิมานี่แหละ
ฮะ
ยินโทรหาเจ้าว่า
มีบ่ มีกินอีกได้
ถือว่าอยู่ว่าสิมากินกับเจ้านี่แหละ
ไปกิน กินเฮือนเฮากินข้าว
ฮะ
เจ้ากินข้าวก่อนเลย
อ้าวอันนี้ มีอยู่บ่ข้าวนะ
มี
หนึ่งลายอยู่บ่
ได้
ง่ายแม่นบ่บ่บุญ
แม่น
สวดติ๊บแล้วหนึ่งอ่ะ
สุดทิพย์บ่
ไปกิน
มาเฮือนมาดอแล้วล่าเราสู้ที่คอตลอด สมมุติเราช่วยเขา
เอานี่แหละพี่น้องเอ้ย บ่ได้มาอันนี้ดอกบ่เชียงก็เพราะว่า มื้อนี้นี่เอาเรื่องท้องก่อนมื้อนี้แล้วก็มาอัปเดต
ได้นะจัดเอาเองเนี่ย
เบิ่งนำกัน
เรากินในเปล่าได้
เอาวางมือเราได้เนาะ โอ้เอา นี่แหละ
โอ้ยขอบใจบ่เสียอะไร
ของแห้งได้บ่บุญเด้ ท่านเอ้ยแม่ค้าอารมณ์ดี
โอ้ มาน้องแช่ใส่ประตก
ใส่ปลาโตกมาเฮากินน้ำกันเด้อ
เลย
โอ้อันทางช่างไอ้เพิ่นมาคนเดียวบ่
มา สี่คน แต่ว่าเพิ่นแบ่งไปเฮ็ดเรือนทางบ่าวบิลลี่เรือนน้องปลา น้องปลาก็เฮ็ด
แยกย้าย
ไปแบ่งมานี่สอง
แยกย้ายไปนำเนาะ โอ้น้องป่าที่ว่าขาเดือดนั่นเราก็ได้เฮือนใหม่บ่ โอ
บ่าวบิลลี่เพิ่นกำลัง
้
สั่งไม้สั่งตอกมากำลังสั่งเริ่มต้นคือกัน
เอาซะเนาะยินดีนำเนาะ ได้เบิ่งนำกันอีกหลายมื้ออยู่ดอกพี่น้องเอ้ย โอ้ใช่นะเบิ่งฮะ โอ้ใส่กระโตกเดือบมะหนูบุญเลย
ให้ตำแจ่วก่อน
ฮะ
จะกินแจ่วให้ตำ
โอ้ไม่ค่าเราบ่ได้เอาแจ้วซ้ำนี่เนาะ
ไปกินตำแจ่วน้องแช่บ่
เฮ็ดนี่ได้ซะอันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
แจ่วเพิ่นอันตรายเด้แจ่วเพิ่น
แจ่วบ่อย่าหลอกซะเอาแบบกินง่ายๆซะเนาะ เพราะว่าแจ่วอันตรายนี่บ่เอาแล้ว
ใส่ข้าวนี่ก็เป็นหยัง
ใช่ พี่
แดดบ่
ก็ได้เดี๋ยวกระบดดอก โอ้กับข้าวมันยังนี่ โอ้โห
มาบ่เสียงเจ้าน่ะ
เนาะ
คือไม่เมื่อยไปเจ้า
แท้นี่
เรียบร้อยแล้ว
ยิงชานี่ โอ้หมกบกแล้วอันนี้เนาะเบิ่งพี่น้องเอ้ย
สมบัติแล้วเด้อ
เนาะ ซ้ำสีผ้านี่ก็เนาะ โอ้ใช้ทางไอ้ช่างเลยบ่ได้ เพิ่นกินแล้วบ่
กินเรียบร้อยแล้ว
เออ อ๋อ
ไว้ซื้อจอกไว้แล้วได้พี่น้องเนาะ
จอกนี่หายากได้นี่ แบบนี้นี่บ่ค่อยมีได้นี่ อ่ะบ่เสียงขอล้างมือก่อนกินนี่รอแล้วนี่
มีหอดตอนบ่
เออ
บ่เศร้าอยู่
มันเจ็บเฮาหลังมือเปียกน้ำเจ็บ
นั่งก็บ่เสียง
เอ อ เออ โอ้ยกินข้าวกับผู้สาวแล้วมื้อนี้พี่น้อง
<laughs> ผู้สาวแล้วเนาะสาว เพิ่นน่ะผู้สาวลูกนึงเนาะ
ผู้สาวลูกหนึง
สาวขี้ลาย
สาวขี้ไล่ไปสั่นไอ้
มันจะคิด
ครั้งแรกเลยนี่ ที่ได้มานั่งแบบนี้นี่ เพราะว่ามันงูมานี่เด้อพี่น้องมันหิวข้าวแห้งเลย โอ้ มา อันอายุเจ้าจักปีก็
เฮาบ่ฮู้
จะว่าประมาณเท่าไหร่ว่าบุญอายุละ
ประมาณ24 25ไป
24 25ประมาณนี้แหละเนาะ เออ
มาละ
โดย อ่ะ อันนี้ข้าวบ่เชียงซื้อมานี่แหละ
ขาว
ข้าวนี่เพิ่นก็นึ่งอยู่นี่เนาะ
โดย
อ๋อ โธ่ เอ้า นี่แหละ มากิน
กิน
กินให้เบิ่งแน่
อิ่มแล้ว
ฮะ
อิ่มแล้ว
อ้าว <laughs> ช่างเป็นแท้นี่
ทานข้าวเด้อ
มา มา กินข้าว มา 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 โอ้ยเนาะ ใช้บ่บุญเจ้าได้ฮะ
เรียบร้อยแล้วข้อยน่ะ
แท้
ก็จะโทรมาแล้ว กินนี่แล้วน้องแช่นี่
บอกกันแล้วนี่เนาะ
ที่มันหายไปเพราะแม่นหยังนั่นนี่
นี่แหละ
ข่อยแล้ว ขี่เต้นสวดติดอยู่
แข็งแท้เนาะ
อารมณ์ดีบ่
แข็งแฮง มันแข็งนะ
เออ มัน
ลองเบิ่งดู
ตื่นแต่เช้า
มันหยาบแฮงเนาะ
กิน
เนาะ เอ้า ก็มีแต่ว่าตามนั้นแหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามานั่งเบิ่งกินข้าวบ่คือแล้วเนาะ มีแต่ว่าบ่เชียงขออนุญาตกินข้าวกินน้ำก่อน แล้วก็จั่งว่ากันบัดนี้พี่น้องเอ้ย ทางน้องแชก็ โอ้ แน่นอนแน่ เพิ่นบ่อยู่ซื่อๆดอก งามนี้ต่อไปนี่อะไรก็ขุดอยู่แล้วแถวนี้เนาะ เนาะ เอาเนาะ มีแต่ว่าทางบ่เชียงลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ จั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้องเนาะ อีกช่องหนึ่งพี่น้องเอ้ย ฝากกดติดตาม เป็นช่องเพิ่งสร้างมาเมื่อวานนี่แหละพี่น้องเนาะ ช่องเพิ่มจากบ่าวเชียง แล้วก็เพิ่มเป็น Channel
บ่าวเชียง Channel
แม่น เอาเป็น Channel เลยพี่น้องเอ้ย บัดนี้เนาะ ถือว่าเต็มคาราเบลเนาะ อยู่เชียงก็สิถ่ายทำอัปเดตให้พี่น้อง แล้วก็แชร์ แล้วก็เบิ่งแยงนำกันเนาะพี่น้องเนาะ นะ มีแต่ว่าคลิปนี้บ่าวเชียงลาไปก่อน แล้วก็ขอกินยากินข้าวกินน้ำก่อนเนาะพี่น้องเนาะ กับทางน้องแชร์ เดี๋ยวจั่งนี่แหละจั่งอัปเดตเบิ่งแต่ละครอบครัวได้มาฮอดจอดถึงได้ ขอบมุกขอบใจหลายๆ ทางน้องแชร์เด้อ
เออ ขอบใจ
เตรียมกับข้าวกับน้ำมาให้ เดี๋ยวขอกินข้าวกินน้ำก่อนเนาะ โดย เอา สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ ลาพี่ลาน้องนะ
<laughs>
บ๊ายบายนี่คือแปลว่าหยังเกาะ สบายดีจังซี่เด้ ภาษาเจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เอาคือกันบ่ซะ บ่แม่นบ้านสวนบ่
บาย
บ่แม่นบ่ บ่บุญ
บ้านสวนนี่สบายดี
สบายดีเนาะ โดย อ่ะ โอเค พี่น้องเนาะ สบายดี บ้านสวน
<laughs>